สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเข้าครัวกับ Richly นะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้มีอะไรทานเย็นๆที่บ้านหรือยังคะ วันนี้อั๋นจะมาชวนทุกท่านมาทำขนมคลายร้อน ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณ หลายท่านเนี่ยอาจจะรู้จักนะคะ แล้วก็แต่หลายท่านเนี่ยอาจจะงงว่าเอ๊ะ ชื่อที่เอ่ยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นชื่อขนมหรือว่ามันเป็นชื่อร้านกาแฟนะคะ ขนมนี้มีชื่อว่าอินทนิลนั่นเองค่ะ เป็นขนมที่ทำง่ายมากๆ ใครๆเข้าครัวปั๊บทำตาม ก็สามารถทำได้อร่อยเลยนะคะ ไปชมขั้นตอนการทำพร้อมๆกันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เรามาทำตัวแป้งอินทนิลกันค่ะ น้ำใบเตยคั้นสดนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ ตอนนี้อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ ผสมกับแป้งมันสำปะหลัง คนส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้นะคะ จนเข้ากันดี ไม่มีเม็ดแป้งให้เห็นเลยนะคะ ต้องคนจนแบบละเอียด เช็คละเอียดนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เพราะถ้าเกิดมีเม็ดแป้งอยู่สักเม็ดสองเม็ดเนี่ย มันจะทำให้ตัวขนมของเราเนี่ยเนื้อไม่เนียนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เราเช็คเรียบร้อยแล้ว เปิดแก๊สนะคะ เมื่อเปิดแก๊สแล้วเราจะคนส่วนผสมไฟกลางๆนะคะ คนจนได้ตัวแป้งที่หนืดขึ้นนะคะ เดี๋ยวดูไปนะคะว่ามันจะเริ่มหนืดตอนไหนเมื่อคนแล้วนะคะ หนักมือแป้งกวนได้ที่เอาแบบประมาณนี้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้แป้งสุกนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ กวนต่อไปนะคะ จนเนื้อแป้งเป็นสีใส นั่นแหละค่ะ คือแป้งสุก ช่วงนี้จะหนักมือนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วโอเคค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนผสมที่เรากวนได้แล้ว ไปใส่ภาชนะนะคะ แล้วก็พักให้เย็น วางไว้ในอุณหภูมิห้องก็พอนะคะ ไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ตรงนี้ หรือถ้าใครอยากจะให้เย็นเร็วนะคะ ก็สามารถที่จะนำไปแช่ในชามที่มีน้ำเย็นนะคะ วางไว้ข้างนอกก็ได้นะคะ ก็จะเย็นเร็วขึ้นเราไปทำตัวน้ำกะทิกันต่อเลยค่ะ วันนี้นะคะอันเลือกใช้กะทิกล่องอร่อยดีนะคะ สูตรอบควันเทียนดอกไม้หอม ซึ่งเราจะประหยัดเวลาในการนำกะทิไปอบควันเทียนเยอะเลยค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยจะมีรสชาติที่หอมควันเทียนแบบธรรมชาติ แล้วก็มันอร่อยด้วยนะคะ เริ่มต้นเราจะนำกะทินะคะ เทลงไปในหม้อ ตอนนี้เหมือนเดิมค่ะ อย่าเพิ่งเปิดแก๊สนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ เกลือป่น แล้วก็เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เราจะใส่ใบเตยมัดปมนะคะ ลงไปนะคะ เปิดแก๊สแล้วก็เราก็จะคนส่วนผสม แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตรงนี้พอเข้ากันดีแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ คนจนกว่ากะทิจะเริ่มเดือดนะคะ เราจะให้เขาเดือดแค่ด้านนอกขอบๆนะคะ ไม่ต้องให้เดือดแรง ทำให้กะทิแตกตัวนะคะ ไม่สวย ปิดแก๊สเลยค่ะ อ้าว คราวนี้เราไปเตรียมเสิร์ฟกันนะคะ การเสิร์ฟก็คือใช้ช้อนนะคะ ตักตัวแป้งใส่มาในถ้วยนะคะ ราดด้วยน้ำกะทิ เพิ่มความหอมด้วยเนื้อขนุนหรือว่ามะพร้าวอ่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะเพิ่มความสดชื่น ให้หอมเย็นหวานอร่อยก็ต้องเติมน้ำแข็งบดลงไปนิดนึงนะคะ อืม เอาละค่ะ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมไปทำทานกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมรายการเข้าครัวกับ Richly นะคะ คลิปหน้าอันจะพาคุณผู้ชมมาทำอะไรนั้น อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน อ๋อ ถ้าชอบคลิปนี้กดแชร์ก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะ สวัสดีค่ะ